กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า The Dead นะครับผมซึ่ง The Dead ก็เป็นแบบเกี่ยวกับอะไรนั้นเราก็เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า The Dead The Dead The End The Chapter 2 ไม่ใช่ คุณต้องการจะซื้อตะเกียงหรือไม่ ซื้อ โอเค เราจะเล่นกันกี่ player ดี อะไรดีอะแป๊บนึงนะ ลองหาคนเล่นมาก็เยอะคนเล่นคนเดียวก็ได้ปะโอเค เราก็จะลองดูว่าเกมโหมดนี้มันเล่นยังไงนะครับ เราก็จะลองดูว่าเกมโหมดนี้มันจะเล่นแบบไหน The Dead ถ้าใครรู้เกี่ยวกับแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็อาจจะได้รู้ว่าเกมนี้มันต้องเล่นอะไรยังไง The Dead Chapter 1 เวลาเที่ยงคืน เป็นเที่ยงมีเวลาบอกด้วยเหรอว่าเที่ยงคืน น่ากลัวมาก จุดเริ่มต้นของจุดจบ ก็แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะอึมครึมอยู่นะ ยิ่งเล่นตอนช่วงเวลานี้ก็ยิ่งแย่ๆอยู่ กุญแจห้อง อ้าว ก็ใช้ไม่ได้เหรอ กุญแจห้อง อ๋อ กด E โอ้โห อ๋อ ไม่ใช่ น่ากลัวอยู่นะ มีศพ มี รู้สึกว่าที่แห่งนี้น่าจะเป็นคุกเมื่อพันปีที่แล้ว ปิดประตู แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียวหน่อยนะ เสียวแบบเสียว เสียวแบบน่ากลัว อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้มีโน้ต คนไข้ห้องที่2 ห้องคนไข้หมายเลข2 อันนี้มีประตูไหม ไม่มีโอเค แสดงว่าไฟน่าจะบอกอยู่ว่าประตูไหนมี อันนั้นอะไรอ่ะ มีโซฟาด้วย หรือว่าใกล้เข้ามาแล้ว น่าจะใช่นะ มีเลือดด้วย แบบนี้มันจะสื่อถึงอะไรว่าเหตุการณ์มันมักจะเกิดขึ้นในแบบที่
ไม่คาดถึงอย่างนั้นเหรอ
หรือว่ายังไง เราก็ไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้ เพราะว่าก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของเกมโหมดนี้ ก็ตอนนี้ก็เราก็เดินไปก่อน
Hello?
ไอ้เชี่ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์ รูปภาพมันขยับได้ เฮ้ย มีไฟด้วย อะไรวะน่ะ มีไฟ เอ้ย อะไรเนี่ย เพื่อตลอดกาลโปรดเล่นบ้านหวาน ฉันไม่เคยหลับ ฉันเห็นคุณโหวตอากาธาโปรดเลือกอากาธาคลาสพรีเซนเตอร์ President Presenter อะไรล่ะ มีกระดาษแต่อ่านไม่ได้ เป็นกระดาษธรรมดา ห้องนี้อย่ากลัวฉัน กูว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอ้เชี่ย เช็คแป๊บ โอเคไม่น่ามีอะไรงั้นก็เข้าไปแล้วกัน มีไฟแดงๆ โอ้โอ้มีโต๊ะคว่ำอยู่ตรงนี้ มีประตูเข้าไปดูว่ามีอะไร โอ้เอ้ย กูตกใจหมด กุญแจตรงบันได กุญแจตรงบันได stair key บันไดน่าจะมีประตู โอ้โอตอนนี้เวลาเที่ยงคืน9 นาทีกูลดเสียงก่อนเลย โอ้ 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 กลัวจริงงั้นรีบเดินเลย เออทำไม ถ้าตัวนี้ดับนะ กูปิดเสียงเลย มึงจะดับจะมีใครเดินมาไหมฮัลโหลกูกลัวจริง โอ้ กูกลัวมากเลยอ่ะ เอ้ย เปิดประตู มีอะไร มันต้องมี อู้เฮียมีจริงๆ มันมีอะไรนั่นอ่ะ โอ้ หน้าผี กูต้องเข้าไปจริงๆใช่ไหมโอเค ไม่หลอกกูใช่ไหม มีทางลงคืออะไรมึงจะลงมาไหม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 กูขอแค่นั้นแหละมึงจะลงมาไหมกูล้อตะเข็บชายแดนกูกลัวจริงอันนี้กูกลัวจริงไอ้สัสกูไม่น่าเล่นเกมคนเดียวเลยอุ้ยอะไรอะแมงมุมไม่ใช่โต๊ะกูมองยังไงเป็นแมงมุมเนี่ยโอ้กูกลัวจริงโอ้กูก็ยังจะกล้าเล่นเนาะมีอะไรไหมโอ้หัวกะโหลกแดงโอ้คุณน่ากลัวมากโอ้น่ากลัวมากเลยกลัวเสียงนะเพราะไม่มีอะไรกูลดเสียงหูฟังแล้วกันกูกลัวโอ้กลัวจริงอันนี้กลัวจริงไอ้สัสอุ้ยกูมองโต๊ะเป็นแมงมุมกูบ้าปะเนี่ยน่าจะกลัวจริงๆแหละโอเคโอ้ไม่มีอะไรนะ โอ้ทำไมมันมีแดงๆวะทำไมทางเดินมันยาววะ นี่เพิ่งเที่ยงคืน9 นาที โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อะไรมาไม่รู้กูเดินทีนั้นนี่วัน LC Dad มีใครเห็นอะไรหรือเปล่าไม่รู้กูไม่รู้กูกลัว ประตู อุ้ยอะไรเนี่ย ต้องมีอะไรมาแน่ๆเลย กูว่าใช่ ขึ้นมาตัวใจหมายความว่าไง มันต้องมีอะไรโผล่มาแหละเชื่อกูกูกลับมาทางเดิม กูกลับมาทางเดิม คืออะไร กูเล่นกับเพื่อนน่าจะหลอนอยู่นะกลับมาทางเดิมมีกระจกแตกแต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือมีอักษร No forgiveness heartless they trust you มีกระป๋องน้ำ เอออะไรเนี่ย มีพรมอยู่ตรงนี้ด้วย เอาละสิ มันจะต้องมีอะไร เฮ้ย หวัดดี ทำไมมาแขวนคออยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวนะฉันจำได้ว่านายอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอฉันจำได้ว่านายนอนอยู่ไม่ใช่เหรอ มันคงไม่อุตริ ไต่ขึ้นมานะ มันคืออะไรอ่ะ คีเขาคนนั้นกำลังหาเขาเพื่อแก้แค้นหาอะไรอ่ะ กูก็อ่านมั่วนะคอมพิวเตอร์ยุคไหนเนี่ย Windows XP ป่ะเนี่ย มีทางอยู่ตรงนี้ แต่เช็คก่อนละกันเผื่อมีอะไรน่าสนใจ เช่นประตูที่อยู่ข้างหน้า อันนั้นอะไรอ่ะ น่าจะไม่ใช่ในสิ่งที่ฉันคิดหรอกมั้งโอ้โห มืด มืดที่ผายเลยอ่ะช่วยด้วย มันอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย The Dark เอ้ยมันคือ The Dead ไม่ The Dead The Dark อะไรล่ะอ๋อมีเว้น เราต้อง โอ้ย แล้วข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะ Key needed ต้องการกุญแจ โอ้ย เปิดช่องแอร์ ชิบหาย ฉันเห็นคุณเห็นอะไรอ่ะ ทำไมต้องเห็นมองกูอยู่ตลอดเหรอ ไม่น่าจะใช่เอ๊ะ เพื่อนตลอดไป เพื่อนกันตลอดไป โอ้ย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  โอ้ แม่งเอ้ยน่ากลัวมาก กูมองต่ำไว้ก่อนเลย เดินเดิน เดินสี่เดินแปดไม่ได้ เดี๋ยวมันจะมั่ว อู้ไฟแช็กทำไมสว่างกว่า เออ ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรเนี่ย โอ้ อยู่ๆจะโผล่ก็โผล่มาอย่างนี้เลยเหรอ ฉันคิดว่ามีบางอย่างอยู่ที่นี่ มีอะไรอ่ะ วิ่งก็วิ่งไม่ได้ด้วยนะ Don't go down อย่าลงไป Demon Light the Night ปีศาจชอบตอนกลางคืน Don't go down อย่าลงไป ถ้ากูลงไปอ่ะ โอ้มีเสียง โอ้โหเชย ถังน้ำมันมึงกระเด็นแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย คือกูต้องไปไหนอ่ะ อันนี้อะไร เก็บศพทำไมมึง อะไรเนี่ย เฮ้ย อ้าว มึงบ้านผีสิงเหรอ Do not make noise they will hear you อย่าส่งเสียงเขาจะได้ยินคุณ พวกเขาจะได้ยินคุณ ต้องการกุญแจ โอเค ใช้ได้อยู่ โอ้โหชิบหาย โอ้โห ห้องขัง อุ้ยแฉลง แม่งน่ากลัวสัตว์กูไม่กล้าเพิ่มเสียงเลยตอนเนี้ย กูกลัว กลัวแบบกลัวหนักมาก แต่สปิริตยังคงสั่งให้กูเดินต่อไป โอ้โห ทางยาวอย่างนี้เลยเหรอ เอา crowbar งัดก่อนดีกว่า กด shift กด shift ไม่ได้ด้วยเพราะว่าไอ้นี่ crowbar ไม่ใช่เหรอ เอาไม่ใช่ก็ไม่ใช่ งั้นเดินต่อไปแล้วกัน แหมนึกว่าจะใช่ โถ เอ๊มีจดหมายอยู่ตรงนี้อีกแล้ว อ่านหน่อยดิ To lead you the untold mystery มันจะสื่อถึงอะไรสำหรับเกมโหมดอันนี้ The Dead แหล่งรวมความตาย หรือสถานพินิจ ห้องเก็บศพเหรอ โรงพยาบาล ร้าง อู้ทำไมมันสูงแปลกๆ มันสูงแปลกๆงั้นกูชิดซ้ายก่อนเลย ชิดในเลยพี่ ชิดใน กูต้องรอตะเข็บชายแดน ทำไมมืดลงเรื่อยๆวะ จะเจออะไรไหมเนี่ย เอ้ย มีทางข้างบน มีไฟด้วย ทางออกเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ เอ้ย ไม่น่าใช่ทางออกหรอก พอดีมันเพิ่งเที่ยงคืนเอง เออมีศพคนด้วย มันต้องขยับแน่ๆเลย สักศพหนึ่งแหละ ทำไมจอสั่น เป็น exit ที่เสี่ยงมาก มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย กูบอกแล้ว exit มันก็ไม่น่าไว้วางใจ อ๋อจบแล้วเหรอ โอ้ อ้าว จบแล้ว ก็คือ เราก็หลอน เล่นเป็นจิตวิทยาอะไรประมาณนั้นเหรอ ดื่มด่ำความมืดมิดของโรงพยาบาลจิตเวชเหรอเรียกไง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวงวดหน้าค่อยมาต่อ chapter 2แล้วกันนะครับผม